ในช่วงที่ 2 นี้เราจะมาร่วมย้อนอดีตกับคุณผู้ชมในงาน เที่ยวย้อนอดีตตรุษจีนเมืองภูเก็ต ที่จัดขึ้นที่บริเวณถนนย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ ไปชมภาพจำลองบรรยากาศเก่าๆ พร้อมกับของโบราณที่ปัจจุบันหาชมได้ค่อนข้างยาก เราตามคุณเพลินพิชชูเสนไปชมกันเลยค่ะ
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็เป็นความสุข เราเกิดมาในผืนแผ่นดินที่ พระบาทสมเด็จ
โคมไฟสีแดงนับพันดวงถูกนำมาประดับตกแต่งตลอดสองข้างทางบนถนนย่านเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อสร้างสีสันต้อนรับผู้มาร่วมงาน ย้อนอดีตตรุษจีนเมืองภูเก็ตครั้งที่ 14 ซึ่งปีนี้เทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ถึง 15 องค์กร เนรมิตถนนถลาง ถนนกระบี่และถนนดีบุก เป็นลานจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวจีนภูเก็ตในวันวาน ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ค่ะ
ชื่องานนี้เขาชื่อว่างานย้อนอดีตตรุษจีนเมืองภูเก็ตค่ะ เพราะฉะนั้นภายในงานก็จะรวบรวมของเก่าๆหรือว่าของโบราณเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือรถลากสมัยก่อนค่ะนำมาจัดแสดงรวมถึงให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพกันด้วยไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ต้องถ่ายกับเขาบ้างแล้วล่ะค่ะ เย้
รถไม้ลากโบราณเหล่านี้ในอดีตคนภูเก็ตที่ฐานะทางบ้านอยู่ในขั้นดีหน่อย ก็มักจะนิยมใช้สำหรับเป็นรถให้คู่บ่าวสาวใช้ในพิธีแต่งงานค่ะ โดยมีการนำดอกไม้สารพัดชนิด มาประดับตกแต่งเพิ่มสีสันให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยปีนี้ชุมชนกระทู้ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุกว่า100 ปีของภูเก็ต ได้นำรถลากเหล่านี้มาร่วมจัดแสดง ให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองนั่ง และเก็บบันทึกภาพแห่งความประทับใจค่ะ
และบริเวณนี้ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแวะเวียนมาบันทึกภาพแห่งความประทับใจค่ะ จุดนี้เรียกว่านิทรรศการโคมไฟไซอิ๋วค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีพระถังซัมจั๋งมีเตอร์ไว้กาย แล้วก็มีไซอิ๋วค่ะ จุดนี้ได้รับความสนใจโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยจะมาถ่ายรูปกันเยอะทีเดียว ขอแอคกับเขาบ้าง เอาแอคเร็วแอคเร็วแอคแอคแอค เป็นไงคะ
นิทรรศการโคมไฟไซอิ๋วชุดนี้เป็นการนำเสนอเรื่องราวตอนหนึ่งในตำนานหนังจีนเรื่องไซอิ๋วค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่เจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวกลางแม่น้ำทงทีฮอเพื่อประทานพรให้แก่พระถังซัมจั๋งและเหล่าศิษยานุศิษย์เพื่อให้แคล้วคลาดจากอันตราย มีทั้งตือโป๊ยก่าย ปีศาจวัว และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวละครเอกนั่นก็คือหงอคง หรือว่าไซอิ๋วนั่นเองค่ะ
รู้สึกประทับใจค่ะ รู้สึกว่าภูเก็ตเขาจัดได้ดีมากค่ะ ดูบรรยากาศก็ทำให้สดชื่นค่ะ ไม่มาทุกปีค่ะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ
ภายในงานยังได้จำลองมุมต่างๆให้เหมือนกับเมืองภูเก็ตในอดีตไว้อีกหลายจุดด้วยกันค่ะ ที่โดดเด่นไม่แพ้มุมไหนๆ ก็ต้องยกให้การจำลองบ้านสไตล์ชิโนโปรตุกีส สถาปัตยกรรมที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นอยู่คู่กับเมืองภูเก็ตมาอย่างช้านานให้ได้ชมกันค่ะ การจัดแสดงรถโพทอง ซึ่งเป็นรถโดยสารประจำทางยุคแรกๆในภูเก็ต การจัดแสดงเครื่องแต่งกายชุดพื้นเมือง อย่างชุดย่าหยาบ้าบาไปจนถึงการสาธิตวิธีการทำขนมพื้นเมืองของภูเก็ต โดยน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาค่ะ อย่างเช่นขนมเป่าล้าง ขนมอังกู้ หรือเต่าแดง ขนมพวดโก้ย หรือขนมถ้วยฟู รวมไปถึงหมี่ฮกเกี้ยน อาหารขึ้นชื่อของคนภูเก็ตให้ได้ชมและก็ชิมกันด้วยค่ะ
เที่ยวงานทุกปีไหมคะ
อ๋อไม่ทุกปีค่ะเพิ่งมาปีนี้ปีแรกค่ะ ก็ดีค่ะก็คือได้เห็นวัฒนธรรมอะไรของภูเก็ตเยอะเลยค่ะ
เมื่อปีที่ผ่านมาปี 2555 ค่ะ เรามีนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติประมาณ 100,000 ค่ะ 100,000 คนนะคะ แต่ปีนี้เราคาดว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน่าจะมากกว่า 100,000 คนค่ะ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงไขลาน กล้องส่องทางไกลทองเหลือง วิทยุสื่อสาร เครื่องช็อตไฟฟ้า แอคคอร์เดียน เครื่องครัวทองเหลือง ตาชั่งโบราณ และหีบใส่ผ้า เหล่านี้คือตัวอย่างบางส่วนที่ถูกนำมาจัดแสดงไว้ภายใต้ชื่อนิทรรศการของแต่แรก ภายในงานย้อนอดีตเมืองภูเก็ตปีนี้ด้วยค่ะ โดยทันทีที่ทีมข่าวเล่าเรื่องเมืองใต้เราแวะมาถึงจุดนี้ ก็ได้พบกับวิทยากรตัวจิ๋วที่ออกมาต้อนรับเรา พร้อมกับอาสาอธิบายถึงที่มาของนิทรรศการนี้ให้เราฟังกันด้วยค่ะ
และเมื่อมาถึงบูธนี้ค่ะ เป็นนิทรรศการของแต่แรกค่ะ ก็มีวิทยากรตัวน้อยๆ จะให้ความรู้กับเราอธิบายให้พี่ฟังได้ไหมคะว่า นิทรรศการที่แสดงอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีปิ่นโตจีนนะคะ แล้วก็ตาช่าง แล้วก็วิทยุ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้อทองเหลืองค่ะ ข้างบนก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลทองเหลือง
ค่ะ
สรุปแล้วคำว่าของแต่แรกเป็นภาษาใต้ค่ะ มีความหมายว่าของยุคแรกๆ ซึ่งก็หมายถึงของที่มีอายุเก่าแก่นั่นเองค่ะ ใครที่พลาดงานนี้ก็ต้องรออีกทีปีหน้าละค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ก่อนกลับ ปีนี้ทีมข่าวเล่าเรื่องเมืองใต้เรายังมีโอกาสร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมๆกับพสกนิกรชาวภูเก็ตอีกหลายพันคนด้วยค่ะ รวมถึงยังได้ร่วมพิธีส่งเก้ง หรือการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมหยกขาว ที่ศาลเจ้าอิ้วเทียนเก้งอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ภายในงานนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ตลอดการจัดงานทั้ง 3 วันของปีนี้ เทศบาลนครภูเก็ตก็ได้มีการประเมินตัวเลขคร่าวๆ ว่ามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมารวมตัวกันบนถนนย่านเมืองเก่าแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า 300,000 คน และมีรายได้สะพัดจากการท่องเที่ยวกว่า 400 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ
เรื่องราวบรรยากาศเก่าๆในอดีตนั้นมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตคนในอดีตที่อยู่กันอย่างเรียบง่าย และยังแฝงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ